สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเป็นกิจกรรมใหม่เนาะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้เลยนะฮะเป็นวันที่ สิบห้า นั่นเองเนาะชื่อเกมว่าสดับฟังเสียงในโลกหล้านั่นเองนะฮะเป็นกิจกรรมที่จะให้เราได้ไปเล่นดนตรีกับตัวละครต่างๆเนาะเดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นยังไงเนี่ยเราเข้าไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยนะครับผมนะ โอเคเราก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย เออจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สิบ วันด้วยกันนะฮะแล้วก็คนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยที่เลเวล สามสิบ ขึ้นไปแล้วก็ต้องสำเร็จ quest ความปรารถนาก่อนนั่นเองนะฮะโดยเจ้ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะแจกเอ่อของรางวัลเป็น Primogem เป็นสมุดเป็นเงินอะไรต่างๆมากมายนะฮะรวมไปถึงเราจะได้เจ้านี่ด้วยเนาะเป็นเครื่องเล่นดนตรีชนิดใหม่นะฮะผมเรียกว่าเออเป็นพิณแล้วกันเนาะเป็นพิณอันใหม่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นยังไงเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาครั้งแรกก็กดไปยัง quest กันเลยนะครับผมไป ก็กดไปที่นำทางฮะโดย quest เนี่ยจะให้เรามาที่ท่าเรือหรือเย่เนาะเราก็เดินไปที่จุดกันเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อเพื่อนๆเดินเข้ามาที่จุดเนี่ยเอ่อมันก็จะตัดเข้า cutscene เนาะก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะชื่อคุณจูซ่านั่นเอง คุณจูซ่าเนี่ยจะบอกว่าคาซึฮะเนี่ย เหมือนมีเรื่องให้ช่วยหรือว่ารอเราอยู่นะฮะก็ให้เราไป หาคาซึฮะนั่นเองเนาะเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไปหาคาซึฮะนั่นเองนะฮะ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆคุยไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เมื่อเราคุยกับคุณจูซ่าเสร็จแล้วนะฮะเขาก็จะให้เรามาหาคาซึฮะเนาะตรงเนินเขาตรงนี้เลยฮะเพื่อนๆก็มาหาคาซึฮะเลยคาซึฮะเนี่ยก็จะยืน ลำพึงลำพันอยู่ตรง ภูเขาตรงนี้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คุยกับคาซึฮะไปเรื่อยๆเลยเนาะ เมื่อคุยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยคาซึฮะก็จะ หยิบพิณอันนึงขึ้นมาให้เราดูนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเจ้าพิณอันนี้เนี่ยมันได้ พังไปแล้วนั่นเองนะฮะคาซึฮะก็จะให้เราไปหาไอเทมอันนึง มาเพื่อซ่อมเจ้าพิณอันนี้นั่นเองนะฮะ โดยเจ้าไอเทมอันนั้นเนี่ยก็คือดอกก๊าซลิลลี่นั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคุยกับคาซึฮะต่อได้เลยเนาะแล้วก็ แล้วก็สามารถส่งมอบดอกไม้ได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะก็ให้เข้าไปเลยสามดอกด้วยกันเนาะนิดเดียวเองทีนี้คาซึฮะก็จะซ่อมพิณให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หลังจากที่ซ่อมพิณเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะมอบพิณอันนี้ให้กับเราไว้นั่นเองนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ จากไปนะฮะเราก็ใช้พินอันนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเล่นในกิจกรรมนะฮะแต่ว่าพินอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่พินที่เราได้แจกในกิจกรรมจริงๆเนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วฮะเสร็จแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้ามาที่กิจกรรมอีกครั้งหนึ่งกิจกรรมก็จะทำการ unlock เป็นที่เรียบร้อยเลยฮะทีนี้เราก็จะสามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมในฉากต่างๆได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่เพลงที่เล่นกันเลยนะฮะ อ่ะเมื่อเราเข้ามาที่เพลงที่เล่นเนาะก็จะมีทั้งหมด เอ่อหนึ่ง สอง สาม เจ็ดเพลงด้วยกันนะฮะเจ็ดเพลงเนี่ยเราจะเล่นได้แค่วันละหนึ่งเพลงนะฮะว่าก็คือกิจกรรมมีทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดเพลงนะฮะแล้วก็เราจะ สามารถเล่นกับตัวละครอื่นๆได้เนาะซึ่งวันแรกนี้เนี่ยเป็นปู่จงหลี่ของเรานั่นเองนะฮะโดยที่ความยากเนี่ยก็จะมีอยู่สามระดับมีที่ระดับง่ายระดับยากแล้วก็ระดับ master นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเล่นตั้งแต่ระดับง่ายขึ้นมาก่อนทีละระดับให้ผ่านแล้วก็จนถึงระดับสุดท้ายถึงจะได้ของรางวัลครบถ้วนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะลองเล่นที่ระดับง่ายก่อนเนาะ อ่ากดไปที่ไปเล่นเลยฮะ อ่าเราก็ต้องไปที่จุดด้วยนะฮะก็คือเขาจะ mark จุดให้เราเนาะเราก็กด warp ไปที่จุดกันเลยนะฮะ โอเคเมื่อเพื่อนๆมาถึงที่จุดแล้วจุดก็จะเป็นสีเหลืองๆทองๆตรงนี้นะฮะก็ให้เพื่อนๆกดสำรวจเลยเนาะเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครไหนมาเล่นพินก็ได้นะฮะ อันนี้ก็กดสำรวจกันเลย เราก็จะได้เล่นพินที่จุดนี้นะฮะก็จะมีระดับความยากขึ้นมา ซึ่งผมต้องเล่นในระดับง่ายก่อนไม่สามารถข้ามไปเล่นในระดับ master ได้นะฮะกิจกรรมนี้คือต้องเล่นไล่ว่าง่ายๆคือเพื่อนๆจะต้องเล่นอย่างน้อยวันละสามรอบถ้าเกิดว่าอยากเก็บเอ่อเงื่อนไขครบหรือว่าเก็บรางวัลครบนะฮะโดยเงื่อนไขการผ่านเนี่ยเราต้องเล่นโหมดง่ายให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนส่วนโหมด master เนี่ยต้องเล่นในระดับในระดับยากให้ได้ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ระดับง่ายกันก่อนเลยฮะก็เวลาเล่นเนี่ยจะเป็นปุ่มกด แบบเดิมเนาะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นนะฮะก็จะมีปุ่มให้กดแล้วเราก็กดให้ตรงจังหวะนะฮะ อย่างนี้ก็ผมก็เล่น กับจงหรี่เนาะ อ่าจะสังเกตว่าวงมันจะค่อยๆบีบแล้วเราก็กดให้มันตรงจังหวะนะฮะถ้าเกิดว่าเห็นเป็นลากๆแบบนี้นะให้เรากดค้างนะฮะแล้วก็กดปล่อยให้ตรงจังหวะนั่นเองนะฮะ สำหรับเพื่อนที่กดไม่เก่งเนี่ยก็กดพลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ คะแนนต้องการแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เองเนาะเราถึงจะไปเล่นในโหมดต่อไปได้นะฮะ อ่านี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยฮะนี่คือระดับง่ายเนาะ ก็อาจจะไม่ยากมาก เพลงหนึ่งจะมีเวลาราวๆอยู่ประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะฮะ นี่ก็เล่นกับปู่ไปก่อน จะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะมีตัวรอ combo เนาะ ยิ่งเรากด combo ต่อเนื่องไม่หลุดเนี่ย มันจะยิ่ง คูณคะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าให้ combo หลุดนั่นเอง อันนี้ก็ลากยาวเลยฮะ เสร็จแล้วฮะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเหมือนกับว่าสรุปมาเนาะ กดถูกต้องกี่ครั้ง combo สูงสุดกี่ครั้ง ผลคะแนนรวมเท่าไหร่ แล้วก็อันดับเป็นแบบไหนนะฮะ เราสามารถกดท้าทายใหม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ชอบ แต่นี้เรากดออกมาก่อนนะฮะ อ่ะ ออกมาก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่กิจกรรมอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วกดไปที่เพลงที่เล่นอีกครั้งหนึ่งฮะ นี่ฮะ ผมก็จะสำเร็จโหมดง่ายแล้ว แล้วโหมดต่อไปก็จะเปิดให้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองเล่นให้ครบเลยเนาะ แล้วค่อยมาดูที่หลังครับว่ารางวัลเนี่ยจะได้เป็นอะไรบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นต่อเลยที่โหมดยาก อ่ะ มาต่อกันเลยฮะที่โหมดยาก โหมดยากเนี่ยผมต้องเล่นให้ได้อย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อย เลยฮะ เพื่อที่จะปลดโหมด Master ให้ได้นั่นเอง อ่ะโอเคครับผมนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับโหมดเอ่อ Master นะผมบอกเลยว่าโหมด Master เนี่ยค่อนข้างยากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูรางวัลกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็ได้เล่นครบทั้งสามเวอร์ชันไปแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าเวอร์ชัน Master เนี่ยยากมากเลยฮะแต่เราไปดูที่ของรางวัลกันดีกว่าเนาะอันนี้คือของรางวัลทั้งหมดใน เพลงแรกนั่นเองนะฮะเพลงแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นแค่โหมดง่ายได้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนก็สามารถรับ Primogem ได้แล้ว หกสิบ นะฮะสำหรับใครที่เล่นไม่เก่งจริงหรือว่าเล่นไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็เล่นแค่โหมดง่ายซึ่งโหมดง่ายมันง่ายมากจริงฮะก็ได้ หกสิบ Primogem ไปแล้วส่วนโหมดยากเนี่ยต้องได้คะแนนอย่างน้อย สองพันสองร้อย ขึ้นไปซึ่งผมมองว่าไม่ได้ยากนะคะแนนที่ผมได้เนี่ยเออได้มา สามพันสามร้อย แต่ว่าผมกดพลาดไปเยอะมากๆนะฮะตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือพลาดเยอะจริงๆก็ยังได้คะแนนถึงตั้ง สามพัน เพราะฉะนั้นแล้วว่าเนี่ย คะแนน สองพันสองร้อย เนี่ยผมบอกเลยว่าได้ง่ายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันแค่สมุดเองนะฮะเพื่อนๆสามารถเล่นแค่ หกสิบ Primogem ก็รับรางวัลทุกวันได้ครบแล้วฮะนี่ก็รับรางวัลไปเลยเนาะ อ่ะเรียบร้อยแล้วฮะของรางวัลเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้อาจจะมีเปลี่ยนบางชิ้นบ้างเอ่อตามแต่ละเพลงไปแต่ว่า หกสิบ Primogem ก็จะได้ทุกเพลงนั่นเองซึ่งมีอยู่เจ็ดเพลงรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ Primogem ในกิจกรรมนี้ไปถึง สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ด้วยกันนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเพื่อนๆจะได้อันนี้ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นพิณที่เราสามารถเอามาดีดเล่นเองได้เหมือนพิณที่เรามีอยู่ในณปัจจุบันนี้เนาะ เราสามารถเดินไปตรงไหนก็สามารถหยิบขึ้นมาเล่นได้ตามใจชอบเลย แต่ระหว่างนี้ที่กิจกรรมยังไม่จบเนี่ย เราจะต้องใช้กิจกรรม จากพิณของกิจกรรมเล่นตามจุดของกิจกรรมไปก่อนนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอามาเล่นเพลงเอง อยากจะแบบว่าแต่งพงแต่งเพลงมาเล่นเองเนี่ยก็ต้องรอคิดว่าน่าจะแจกในวันสุดท้ายนั่นเองนะสำหรับกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นกันล่ะกิจกรรมนี้นี่ถือว่าค่อนข้างชอบเลยเนาะเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายนะฮะได้เล่นพิณกับตัวละครอื่นๆวันแรกเป็นของจงหรีวันต่อไปไม่รู้จะเป็นของตัวละครไหนนะฮะแต่ว่าจะมีอย่างแน่ๆคือวันละหนึ่งเพลงแน่นอนเจ็ดวันฮะเพื่อนๆสามารถรอให้มันเปิดครบเจ็ดวันแล้วก็เล่นทีเดียววันเดียวจบเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าต้องเล่นก่อนภายในเก้าวันภายในสิบวันนี้นะฮะแล้วก็ Primogem ได้สี่ร้อยยี่สิบได้อันนี้ด้วยแล้วก็ได้ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเนาะก็น่าจะมีเท่านี้ทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมนี้นะครับ โอเคก็จบกันไปเนาะสำหรับกิจกรรมสดับเสียงฟังในโลกหล้านะฮะหรือว่ากิจกรรมที่เราจะได้ไปเล่นดนตรีกับตัวละครต่างๆนะฮะที่เขาจะสุ่มมาให้เราเนาะทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดเพลงด้วยกันนะฮะวาระหกสิบ Primogem รวมทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบ Primogem เลยแถมยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายยิ่งด้วยนะฮะและแถมวันสุดท้ายเราจะได้พรินไปเล่นเพลงเองด้วยนะฮะก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมนี้กันล่ะกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวเนาะก็สำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะใครมีคำทงคำถามสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นเพลงกับตัวละครต่างๆแล้วกันนะฮะส่วนในคลิปหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรดีๆก็จะมาฝากแล้วก็จะเอามาบอกกันนะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย